เออ แล้วโทเค็นนี้ได้กันทุกคนหรือเปล่านะ หรือได้แค่คนเดียว Open Port ครับ
Take my hand.
จับมือฉันไว้ เอ๊ะ ขอบคุณครับ อู้ what what สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มาอยู่กับ Pressure กันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เนื่องจากว่าในตอนนี้ครับ ถ้าหากทุกคนทำการมาดูที่ name tag ของผมนะฮะ จะสังเกตว่านี่ ผมได้ในส่วนของตัว Achievement Take My Hand นะครับ หรือว่าเป็นเหรียญตานั่นแหละ ที่เป็นการยืนยันแล้วว่าผมผ่านอีเวนต์นี้ในแบบ Mega Token เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาจริงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ในตอนที่ผมไลฟ์อยู่เนาะมีคนมาให้คำแนะนำเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่ากว่าที่ผมจะได้ไอ้เจ้าแบชนี้เนี่ยมันต้องทำอะไรยังไงบ้างไล่มันเป็นข้อๆเลยนะฮะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าไอ้ Mega Token เนี่ยในการที่เราจะได้มาในแต่ละอันนั้น เราต้องเล่นเรียงเป็นลำดับนะครับ ซึ่งไอ้ pressure เนี่ยมันเป็นลำดับที่ สาม ผมก็เลยทำการต้องย้อนไปไล่เล่น ตั้งแต่ SpongeBob Tower Defense แล้วก็ Untitled Tag Game นะฮะ เรียกได้ว่าหนักหน่วงมากๆ แต่ว่าในจุดนี้ก็สามารถผ่านมาได้ และในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูด้วยกันว่า ผมผ่านอีเวนต์นี้ แล้วก็ได้โทเค็นนี้มาได้ยังไง เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเค เราจะมาเจอกับอันนั้นแล้วใช่ไหม เฮ้สี่สิบหนึ่งนะฮะ เราต้องทำการเก็บให้ได้ทั้งหมดใช่ไหม ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ แต่ต้องเก็บให้ได้ทั้งหมดอ่ะนะครับ นี่อันที่สอง สี่สิบสี่สอง เดี๋ยวผมขอจำก่อน ทุกคน ทุกคนช่วยจำผมหน่อย สี่สิบสี่สองนะฮะ โอเค อ๋อ มันจะอยู่ตรงแทรกตรงนี้เนาะ โอเค สี่สิบเอ้ยไม่ใช่ดิสี่สิบสี่สองเจ็ดสี่นะทุกคน โอเค ไป มากันเต็มเลย สวัสดีทุกคน โอ้ โอเค ด้านซ้ายมือเนาะ ด้านขวาก็ได้นี่ก็ได้หมด อ่า เป็นเก้าสองนะครับ สี่สิบ สี่สองเจ็ดสี่ เก้าสอง มองไม่เห็น โอ้ย ช่วยด้วย เก้าสองนะครับ โอเค ขอให้โชคดีพี่ ขอให้ผมโชคดีเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้รหัสอะไรนะทุกคน ตรงทางนี้เหรอ อ๋อ ใช่ มันจะมีทางเดินทะลุตรงนี้ใช่ไหม อ่า นี่ไง แล้วเราก็ลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็จะให้ใส่รหัสตรงนี้ เมื่อกี้อะไรนะ สี่สิบสี่ สอง เจ็ดสี่เก้าสอง นะฮะ อ่า เมื่อเข้ามาแล้วเราจะได้เครื่อง decoder ใช่ไหม โอเค เอาละ ตอนนี้ อ๋อ เราก็จะเกิดมาพร้อมกับ decoder เลย ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มละ เล่นกี่ครั้งก็ได้ใช่ไหมโอเค แต่โอ้ย มีการยิ้มด้วย ขอให้โชคดีนะ ทีนี้เราต้องหาดีไอเครื่อง decoder เนี่ย มันจะมีรหัสทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้าอัน เราก็ต้องหา โอ้ โอเค เราต้องหาเครื่อง decode นะครับ ให้ครบ สี่สิบ ไอ เท่าไหร่นะ ให้ครบ ห้า อันนะครับ แล้วก็สามารถไปต่อได้เลย รอผมด้วย ได้ครับ ไป มี คนช่ำขนาดนี้เนี่ยผมว่าผมผ่านภายใน รอบแรกอะ่ะ ผมพูดเลยนะฮะ ไม่มีพลาด เออ ผมอยากรู้ทุกคนไปหาข้อมูลของของแต่ละตัวได้ยังไงอะบางคนบอกว่าชื่อเดอะครูกชื่อนู่นนี่นั่นนะครับ ผมอยากรู้มากเลย โอ้โห พี่ โอ้โห ใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อเกินไป โอ้โห พี่แกโหดมาก พี่แกเดินถอยหลังเลยทีเดียว อาน่า โอ้ โอ้ three sixty no scope เดี๋ยวนะ โอ้ย เราเราเลยห้องไปแล้ว เนี่ยมันมีคนบอกว่าห้องสามสิบไอ้ยะ เขาหนีจ้ะ สามสามยี่แปดสิบเก้าสิบกับหกนะฮะ โอเค สามสามเหรอ นี่ไง ก็สามสามเนาะ อุ้ย นี่ฮะ โอเค แมปมันจะซ้ำๆเนาะ อ่า มีการให้เข้าท่อ โอเค นี่ไง
twenty eighteen, I boarded the coffin.
แล้วก็กด เรดิโอ
Inside,
ทำการจัด
man nor animal, neither man nor animal.
เรียบร้อย
April eleventh, twenty eighteen,
แล้วเราก็ทำการ
I boarded the coffin.
decoding นะครับ
Inside I found neither man nor animal.
อืม
April eleventh, twenty eighteen,
โอเคโอ้สวัสดีฮะ
I boarded the coffin.
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
Inside I found neither man nor animal.
โอ้โห
April eleventh, twenty eighteen.
<laughs> มีการแบบแอบมาฟังด้วยเหรอครับ โอเค ได้เลย ห้องต่อไปคือห้องยี่สิบแปดเนาะ อุ้ยสวัสดี สวัสดีฮะ มากันแบบรัวๆ ไม่หยุดไม่หย่อน หรือว่าทุก อืม เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ โอเค ไม่เป็นไร อ่า โอเค อันต่อมาคืออันนี้ชินะ ฮึบ
Behold a creature made of concrete and steel,
โอเค
standing in the darkness. Behold a creature made of concrete and steel, standing in the darkness.
เรียบร้อย Behold
Behold a creature, concrete and steel.
อืม คือ decoding แต่ละอันเนี่ย มันจะเป็นการบอกข้อมูลของศัตรูปะ เมื่อกี้มันจะทำการบอกข้อมูลของ อ่า มันหนีไปยัง ยังเนาะ บอกข้อมูลของไอ้ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย เออ เอ้า โดนหนึ่งที ว้าย ยี่สิบตรงนี้ สิบเก้า ห้องมันจะเป็นการบังคับใช่ไหมครับ อ่ะ ห้องนี้เราหาทางไป ซึ่งก็คือตรงนี้แน่นอนเลยนะฮะ นี่ไงล่ะ โอ้ ได้ครับ ขอบคุณมาก โอเค ได้ละ thank you <laughs> โทษทีฮะ สิบ ต่อไปคือด่านสิบ ห้องสิบแล้วจ้า เขาจะ rework ending ด่านปกติด้วยเหรอ โอ้ แย่แล้ว
Gaining my bearings, I examined my surroundings. Surroundings. There was
เออ decoding สักทีหนึ่ง
something with me.
โอเค เรียบร้อย
Gaining my bearings, I examined my surroundings.
<laughs> เหลืออีกห้องหนึ่งใช่ไหมครับ ห้องหนึ่งคืออะไรนะ ห้องหกใช่ไหม ด่านหกครับ โอ้ป้าบ หน้ายูโอเค อืม อุ้ย สวัสดีครับ โอเค ได้ครบแล้ว ทีนี้เราก็แค่ดะผ่านด่านปะ ผ่านด่านไปให้ได้ถึงห้องสุดท้ายนะครับ ไปเลย อ้าว รอด้วย What What เมื่อกี้นี่ตายจริงๆนะเมื่อกี้ โอเค แล้วก็มาที่ห้องขวามือตรงนี้ แล้วมันก็จะมุ่งหน้าไปยัง ซาวโตแล้วใช่ไหม สิ่งที่เรียกว่า The Wall นะฮะ อ้าว มีคนลงไป อย่างไวแล้ว รอผมด้วย รอผมด้วย โอเค ไป โห แล้วพี่จะเอาฟุตเทจจากไหนอ่ะ แย่ละ ไป โอ้ ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ เงิน ฮะ ให้เรานั่งแทรมตรงนี้เหรอ โอเคครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย Activate tram โอ้ โอ้โห โอเค มาแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคน ทำ โอ้โห อืม แล้วงี้มา ฉันจะฉายสปอตไลท์ให้แกสัก ไม่กี่นาที อ๋อ และให้แกไปยัง The Vault ให้ได้ ดูเหมือนแกจะไม่พูดว่าตกลงนะ โอเค การถ่ายทางจะเริ่มต้นขึ้นก็ต่อเมื่อนายได้โทเค็นแรกไป Hardle Backside Mental Extraction ครับ What the hell Oh my god โอ้โห พี่กลับมาเหรอ เก็บแล้วครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มแล้ว เอ้า เอ้า เรียบร้อย โดนหนึ่งที ให้ผมไปยัง ให้ผมไปได้ยัง โอเค ไปได้แล้วครับ นี่คือเราต้องทำการเปิดทุกอย่างใช่ไหม อือหือ เฮ้ย อุ๊ย อะไรวะน่ะ โอเค เหมือนว่าจะมีอะไรไม่รู้โผล่มาด้วยนะครับ ตรงแมปนะ โอเค สาม สี่ อ่าฮะ อือ ก็นี่ไงห้าอ๋อมันจะมีเรืองแสงเฮ้ยเฮ้ยเอ้า เวนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เฮ้ยนี่คนใหม่ ไป เดินแล้วใช่ไหมพี่ ไปนะผมไปนะ มาแล้วพี่ สามสี่ มันหนีไหมอันนี้มันหนีไหม มันหนีมันหนี มันหนี โอ้ โอเค ไปกันต่อครับ ด้านล่างมีอีก อ่าฮะ มีเจ็ดละ โอ้โห แปด อ้าว เกิดอะไรขึ้น เก้า เอาอีกแล้ว สิบ มันมีห้องหนึ่งอยู่ มันหายไปแล้วเหรอ แต่ไม่มีไม่มีไม่มี อันนั้นมันเริ่มเข้าใกล้ผมมากขึ้นปะใช่ไหม มันหนีมันหนีมันหนี ท่อตรงนี้ท่อตรงนี้ แอบด้วยแล้วกัน คอยดูถังแก๊สดีๆได้ครับ อืม เอ๊ะ สิบสี่ละ มีถังอยู่ไหม มีถังออกซิเจนไหมเอ่ย ตอนนี้มันแจ้งเตือนแล้วว่ามันจะหมดโอ้ย เฮ้ยไอ้บ้าโอ้โห แย่แล้วแย่แล้วผมตายแน่ ยังไงเจอแล้วอู้ หายใจเข้าก็เฮ้อเธอ โอเค อ้าว สิบแปดแล้วครับสิบแปดแล้วครับไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ย มันหนีไหมมันไม่หนีเนาะ สิบเก้า อ้าวฮอนฮอนฮอน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่ในนี้มีอีกแน่ โอ้ย ยี่สิบสองยี่สิบสาม มันมาไหมตัวนั้นโอ้สวัสดีครับ ไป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  อืม เฮ้ย โอ้ยเกือบไปแล้ว บ้าเอ้ย โคตรเฉียด โอเค เพื่อนรอดอยู่เนาะ โอเค รอดแล้วจ้ามาเร็ว โอ้โหเมื่อกี้คือแบบ เฉียดมาก โอเค ดูเหมือนว่ามันจะให้เราเก็บเกินเกินอยู่นะเราสามารถเดินมั่วซั่วได้อยู่นะฮะ ละมั้งไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเค แกไม่ตายหรอกฉันสัญญา โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ โอเค รอดเนาะ ไป อือหือมาถึงแล้วครับ นี่สินะ The Vault ที่เก็บ โทเค็น mega token เอาไว้ฮะ Damn ผมว่า ถ้าเล่นสองคนน่ะถึงแม้ว่าเขาจะ nerf หรือว่าจะเป็นสามสิบเหมือนเดิมอ่ะเออ ผมว่ามันก็ง่ายนะง่ายง่ายกว่านะครับเล่นคนเดียวแน่ๆ ดูจากสภาพนะฮะ นั่นไงเรา โอ้ยโอ้ เฮ้อ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย โอ้อ่ะ โอ้ โห แรงมันเกินต้านจริงๆอ่ะ โอ้โห เออแล้วโทเค็นนี้ได้กันทุกคนหรือเปล่านะหรือได้แค่คนเดียว Open Port ครับ
Take my hand.
จับมือฉันไว้ เอ๊ะ ขอบคุณครับอู้วัดวัด ยินดีด้วย ได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วครับ โอ้ my god เย้ วู้ฮู้